สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กันที่มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์นะคะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปคาเฟ่นะคะในมอ เพราะว่าคาเฟ่ในมอ ตอนนี้มันมีประมาณเกือบสิบที่นะทุกคน แต่เราจะยกตัวอย่างขึ้นมา ตัวอย่าง ขึ้นมานะคะ ประมาณสักสี่ห้าที่เนาะ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นที่ไหนบ้างค่ะ
ค่ะ
ค่ะถ้าเป็นพวกกาแฟนะทางร้านของเราก็จะเป็นลาเต้วรยาก็จะเป็นสูตรเฉพาะนะคะแต่ถ้าเป็นกาแฟเอ่อลาเต้เนี่ยจะเป็นกาแฟนมใช่แต่ว่ากาแฟที่นี่จะมีจุดเด่นก็คือรสชาติจะเข้มมากมากเลยใช่แล้วก็จะเป็นเมนูพวกชาก็จะลงมาเป็นพวกชาเขียวชาไทยรสชาติก็จะแบบละมุนหน่อยแต่ถ้ามาแนวพวกโซดาโซดานะ
ค่ะ ดีค่ะ ค่ะ
หน้านี้ปะอ๋อนี่ไงโซดาก็จะเป็น mixed berry โซดาก็จะแบบลูกค้าสั่งเยอะก็เป็น signature ของร้าน แล้วก็มีพวกมัทฉะลาเต้ก็คือเป็นชามัทฉะกับนม
อ๋อค่ะ ค่ะ
ใช่สมูทตี้ก็จะเป็นพวกเอ่อมันเบอร์รี่ mixed berry อะไรอย่างเงี้ยจะขายดี
ค่ะ แล้วอย่างพวกเมนูข้าวล่ะคะ
เมนูข้าวของทางเราก็จะเป็นอ่าถ้าเป็นประเภทเส้นก็จะเป็นผัดไทยกุ้งสดอันที่พี่แนะนำเลยแล้วถ้าเป็นพวกแบบว่ากับข้าวก็แกงส้มชะอมทอดนี่ก็อันดับหนึ่งตามต้นๆเหมือนกันนะแล้วก็มีไก่ผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์หมูแดดเดียวปลาดุกแดดเดียวที่นี่ก็จะลูกค้าจะสั่งเยอะ
โอเคค่ะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ
จากที่คุยมาสั่งอะไรมาคะ
สั่งผัดไทยกุ้งสดกับคาปูชิโน่
โอเคงั้นเดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นยังไงนะ หลังจากที่เราอยู่สองคนกันมาสักพักนะคะ สมาชิกมาเพิ่มแล้วจ้า ค่ะ ตอนนี้อาหารของเราก็มาครบแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราสั่งอะไรมานะ ผัดไทยกุ้งสดกับน้ำคาปู สั่งคาปูชิโน่กับผัดไทยกุ้งสดมานะคะ เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนแล้วจะมาบอกว่าเป็นยังไงนะคะ
ตอนนี้เราก็จะไปร้านใหม่กันแล้ว ร้านร้านเมื่อกี้ถือว่าเป็นไงครับ
อร่อย
อร่อย
มากมาก
ให้คะแนนให้คะแนนผัดไทยก็
ห้า
แน่นอนพรุ่งนี้จะมากินซ้ำแหละ
<laughs> ใช่เพราะมันอร่อยมาก ส่วนกาแฟก็อยู่ประมาณสี่จุดห้า มันยังไปไม่สุด แต่ถามว่าอร่อยไหมก็อร่อยเลยค่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปรอดูไข่มุกตักเองกันบ้างค่ะ ไปเล
ใช่
ย
Let's go.
ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้านเรนแล้วนะคะ
เลยนะครับ
เป็นร้านอะไรนะร้านไข่มุก
ชาไข่มุกตักเองนะคะ ทุกอย่างเลยตักเท่าไหร่ก็ได้
เท่าไหร่เนี่ยแต่ว่าตักหนึ่งแก้วเนี่ย ราคาก็ยี่สิบห้าบาท
ยี่สิบห้าบาทแต่บวกไข่มุกด้วยเป็นสามสิบ
โอเคเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันดีกว่า
อืม ไปกินค่ะ
ตรงนี้ดีกว่า
ค่ะตอนนี้นะคะ เราก็ซื้อของเสร็จแล้วนี่ ก็คือเพื่อนกินไปแล้ว
อร่อยครับ
ไม่รอแล้วจ้ะตอนนี้
จะหมดแล้ว
ไม่รอ
จะหมดแล้ว
อร่อยมาก
แล้วคืออร่อย เพื่อนบอกอร่อยมาก นี่นะคะทางร้านเขามีซูชิด้วยทุกคน เดี๋ยวเราให้เพื่อนกินก่อนแล้ว เดี๋ยวมาดูกัน
เมื่อกี้จะนั่งกินในร้านครับ ร้านคนเยอะจัดก็เลยมานั่งกินข้างนอก
ใช่คนเยอะมากทุกคน
คนเยอะมาก ก็เลยต้องมาหาที่นั่งบริเวณข้างนอกร้านก็ได้นะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวรอให้เพื่อนกินให้เสร็จนะคะ แล้วไปดูกันว่า มันจะได้คะแนนเท่าไหร่
อร่อยไหมอ่ะ
และมันจะถูกใจของสาวๆ ของหนุ่มๆ ในมอนี้ยังไง ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็กินกันเสร็จแล้วนะคะ เราจะมาดูกันว่าได้คะแนนเท่าไหร่คะ
จากห้า
วันนั้น
ห้าผมให้สี่
ให้เท่าไหร่
ให้สี่จุดห้าค่ะ เพราะว่าซูชิอร่อย น้ำก็อร่อย
แต่รู้สึกว่าเหมือนว่าน้ำมันจะหวานไป
ใช่ ผมเลยให้ตัดไปหนึ่งคะแนน
แต่อันนี้ชอบไข่มุกนะ
ใช่
เออ แต่ไข่มุกเขาอร่อย
ถ้าไข่มุกจากห้าผมให้ห้าอะไร
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปร้านต่อไปกันเลยไป Let's go ตอนนี้เราจะมาให้คะแนนกันนะคะว่าร้านที่เราไปกินมา ได้คะแนนเท่าไหร่ค่ะ
ร้านที่เราไปกินมาเมื่อกี้คือ เอส ซี Coffee Lab
อืม
ข้างหลังแล้วนะครับ
ข้างหลังนั่นนะ <laughs>
ให้เท่าไหร่ดีคะ
เออผมให้ สี่จุดห้า ครับ เพราะว่าช็อกโกแลตอร่อย
ให้ห้าค่ะ เพราะว่า สามารถอิ่มได้ในร้านเดียวโดยที่ไม่มีข้าวค่ะ มีขนมปังกับน้ำก็คืออิ่มเลย
ให้ สี่จุดห้า ค่ะ เพราะว่ามันยัง เขาเรียกว่าอะไรดี <laughs> ยัง มันก็อร่อยแหละ แต่มันก็ยังไม่อร่อยมาก <laughs> ค่ะเดี๋ยว เราไปดูกันนะคะว่าพวกเราสามคนจะไปที่ร้านไหนกันต่อนะคะ แต่บอกไว้ก่อนเลยนะคะว่าร้านนี้ไฮไลท์ของมหาลัยเลยทีเดียวนะคะ
ไปกันเลย ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่วรายาฮัทกันแล้วนะคะ
ดูจากหัวได้ครับ ฟูหมดแล้วเมื่อกี้รถแรงมาก
เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ
Let's go.
นี่ตอนนี้เฟรนช์ฟรายกับน้ำเข้ามาครบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะลองชิมกันดูว่าเป็นยังไง
หน้าตานี่แบบ
มองหาอะไรก็ไม่รู้เลย
หิวมากเลย
กินอะไรดี
อ่า โอเค อันนี้คือเฟรนช์ฟรายนะคะ ราคา สามสิบเก้า บาท ขอบอกราคาเนาะ เผื่อใครอยาก ไอ้นี่ ราคาก็ไม่ได้แพงมาก ส่วนอันนี้นะคะ น้ำผึ้ง มิ้นท์มะนาวโซดานะคะ ชื่อมันจำยากมาก เพราะมันยาวมาก ส่วนแก้วนี้นะคะ เป็นอะไรนะ นมคาราเมลเย็นนะคะ ส่วนอันนี้เป็นนมเย็นนะคะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกัน แล้วก็เดี๋ยวให้คะแนนกันนะคะ
นี่จ้า ที่นี่เขามีให้พายเรือเล่นด้วยนะจ๊ะ นี่จ้า
นี่แล้วก็พายได้สักพักแล้วจะมาขึ้นกันนะครับ
เป็นไงจ๊ะ
ร้อนจ้า
นายหันหน้ามาเร็ว
ร้อนมากค่ะ
สนุกอยู่นะ แต่ก็มีแอบร้อนอยู่
มามา ขา พอยัง
ค่ะ ตอนนี้เราก็จะมาให้คะแนนกันนะคะ
หลังจากที่เราลงเรือกันมาสักพักนะคะทุกคน ให้ที่ สัก สี่จุดห้า
ก็ผมให้สัก สี่จุดห้าเหมือนกันครับ เพราะว่าที่นี่มีห้องห้องพักด้วย
ให้ สี่จุดห้า เหมือนกันค่ะ หรือไม่ก็ห้าเลย
อาหาร
เพราะว่ามันมีเรือชอบเรือ
ใช่ บรรยากาศบรรยากาศค่อนข้างดีค่ะ
มีมีทุกอย่าง
ตอนนี้ทุกคนเราชิลมาก นั่งต่อได้อีกสักพักใหญ่ๆ
จริง นี่เลย
ชิลมาก
<laughs> ชิลสุดๆค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันข้างหน้านะคะ
จริง
นี่เขาจะมีเรือ
ไอจะเป็นบรรยากาศส่วนข้างหน้า
ให้ อ่า นี่ ลำแรก ลำที่สอง ลำที่สาม และลำที่สี่อยู่นู่นค่ะ
ที่จริงเราไปพายลำที่สี่กันมานะทุกคน แต่เรานั่งอยู่ตรงเรือลำที่สาม
จริง
ค่ะสำหรับตอนนี้พวกเราก็ได้ทัวร์คาเฟ่ในมหาวิทยาลัยของเราเนี่ยมาสามสี่ที่นะคะ จาก ในมหาวิทยาลัยของเรามีหลายที่มากๆนะคะ ทุกคน ตอนนี้ก็เราจะมาสรุปกันว่าเราสามคนเนี่ย ชอบที่ไหนกันบ้าง เอานิวก่อน นิวชอบที่ไหน
อ่าผมชอบที่นี่ครับ เพราะว่ามีฟูกให้นอน ง่วงคนที่ง่วงครับ
สำหรับเรา เราชอบ เอส ซี ค่ะ เพราะว่ามีทั้งขนมปัง มีทั้งน้ำ อิ่มมาก
สำหรับนี่นี่ชอบ ที่นี่กับข้างหน้ามันเป็นสองอย่างที่มันไม่เหมือนกัน
จริงๆที่เนี่ยเป็นที่ที่ชอบมากๆนะ เพราะว่าถือว่าเป็น signature ของมหาวิทยาลัยของเราเลย
ใช่ ใช่ แต่ข้างหน้าก็คืออาหารมันมีเยอะกว่า แล้วก็อร่อยด้วยค่ะ ก็เลย
อ่ะ เดี๋ยวผู้ชมสงสัยว่าที่นี่คือที่ไหนที่เราบอกว่าที่นี่คือวัลยาฮัทนะครับผม
ชอบ ใช่ค่ะ ที่มันมีเรือนะ
ใช่ที่เราไปพายเรือกันมา ก็
ใช่ค่ะ
หลังจากที่พวกเรา ได้คอมเมนต์กันไปว่าชอบที่ไหนกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันบ้างดีกว่าว่า เพื่อนๆ พี่ๆ ที่ศึกษามหาวิทยาลัยของเราชอบที่ไหนกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ
คาเฟ่ที่ชอบในมอมากที่สุดชอบอะไรคะ
ชอบค่ะไข่มุกตักเองตรงเนี้ย
เพราะว่าอะไรคะ
เพราะว่ามันได้เลือกมีหลายอย่างให้เลือกค่ะ แล้วก็เราเป็นคนชอบกินไข่มุกแบบว่า ชอบไข่มุกเยอะๆค่ะ แล้วก็ได้ตักเองด้วย
ขอบคุณค่ะ ชอบคาเฟ่ในมอที่ไหนมากที่สุดคะ
ชอบวริยาคาเฟ่ค่ะ
เพราะอะไรคะ
เพราะว่าผ่านผู้ชายค่ะ
ขอบคุณค่ะ ชอบคาเฟ่ร้านไหนคะ
ชอบร้านชาไข่มุกตักเองค่ะ
เพราะว่าอะไรคะ
เพราะว่าเราได้ตักเองด้วยแล้วก็อร่อยด้วยค่ะ ราคาถูกด้วย
ขอบ ขอบคุณค่ะ ชอบคาเฟ่ในมอที่ไหนมากที่สุดคะ
ชอบวรยาค่ะข้างหลังมอค่ะ
เพราะอะไรคะ
ก็วิวสวยแล้วก็สถานที่บรรยากาศดีมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ ชอบคาเฟ่ในมอที่ไหนมากที่สุดคะ
พิงเซตวรยาค่ะ
เพราะว่าอะไรคะ
เพราะว่าหนึ่งเลยก็คือบริการดีอาหารอร่อยนะคะ ราคาก็ไม่แพงค่ะ พอจับต้องได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ชอบคาเฟ่ในมอที่ไหนมากที่สุดคะ
ชอบไข่มุกตักเองค่ะ
เพราะว่าอะไรคะ
เพราะเป็นคนที่ชอบกินไข่มุก แล้วตรงนั้นมันตักเองได้ก็ชอบมากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ชอบกินคาเฟ่ร้านไหนมากที่สุดคะ
ร้านลุงค่ะ
เพราะว่าอะไรคะ
เจ้าของร้านกับพนักงานเป็นมิตรดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะสำหรับที่ทุกคนดู วี ที อาร์ แล้วนะคะ
ก็ใครที่ชอบร้านคาเฟ่ร้านไหนนะคะ ก็มานั่งชิลนั่งชิมกันได้นะคะสำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย